พี่ต้อยติ่งคะ
ค่ะคุณเร
พี่ชายกลับมาหรือยังคะ
อ๋อคุณสัตยาน่าจะยังไม่กลับมาค่ะเดี๋ยวพี่ต้อยติ่งไปดูให้ที่เรือนเล็กนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณเรถามดูเฉยๆ งั้นคุณเรขอตัวขึ้นห้องก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูกมา รีบเข้ามาก่อน มานั่งก่อนเลยลูก นั่ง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  เป็นยังไงบ้างจ๊ะวันนี้
วันนี้
อ้าวทำงง ก็พาหนูเลไปเที่ยวอะเป็นไงบ้าง
ก็ดีนี่ครับ สนุกดี
แค่นั้นเองเหรอจ๊ะโชติ
แค่นั้นครับ
แล้วก็ ของที่แม่ให้ไปล่ะ
อ๋อ สร้อยของคุณแม่ใช่ไหมครับ ผมให้คุณเรไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
แล้วก็ไม่ยอมเล่าให้แม่ฟังนะ แล้วเป็นไงหนูเลชอบไหม
คุณเรไม่ใช่คนที่เห่อของมีค่าอะไรแบบนั้นนะครับ ถึงเขาจะขอบคุณเนี่ย ก็คงตามมารยาทมากกว่า
เป็นอย่างนั้นไป แต่แม่ว่าหนูเลคงจะชอบบ้างล่ะ ผู้หญิงที่ไหนก็ชอบพลอยชอบเพชรชอบของมีค่าทั้งนั้น
แต่ไม่ใช่ผู้หญิงแบบคุณเรนะครับ
แม่ว่าเขาคงจะเห็นของแม่เขาจนเบื่อ นี่ โชติ เอาไว้วันหลัง แม่จะยกแหวนให้โชตินะเอาไปมั่นหนูเล เป็นของเก่าเก็บเลยนะลูกเพชรน้ำงามงาม สัตยาเนี่ยไม่มีทางที่จะหามาได้
สัตยาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับ
อ้าว ใครจะไปรู้ เกิดลูกของแม่สุรางเนี่ย เขาอยากจะแข่งกับลูกของแม่ขึ้นมา
สัตยาไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ เขาน่ะ แทบจะไม่คิดอะไรกับคุณเลเลยด้วยซ้ำ
เรารู้ได้ยังไง
ก็สัตยาน่าจะชอบเพื่อนคุณเลครับ ผมเห็นเขาไปรับไปส่งกันตั้งหลายทีแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย บังเอิญไปเจอเขาที่สวนสนุกอีก
ไปคุยกันตอนไหนอะ ทำไมแม่ถึงไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับ เราไม่ได้มีเวลาไปสังเกตเขาทุกวัน ถ้ายุ่งแต่เรื่องคนอื่นเนี่ย เรื่องตัวเองจะพาไม่รอดไปด้วยนะครับ
ก็ดี อย่าให้นายสัตยาเนี่ยมาเปลี่ยนใจที่หลังก็แล้วกัน
ถ้างั้นผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ วันนี้เดินทั้งวันเลย ขอตัวนะครับ
จ้ะปะ
จะกอดเธอไว้นานเท่านานด้วยความรักหมดใจที่ฉันมีจะดูแลรักนี้อย่างดี